ความสำคัญของวงโคจรเนี่ยจะสัมพันธ์ต่อการเก็บข้อมูลภาพเพราะว่าเราเป็นดาวเทียมถ่ายภาพ ดาวเทียมประเภทนี้เนี่ยจะถ่ายภาพได้เฉพาะช่วงเช้านะครับพอผ่านช่วงกลางคืนเนี่ยเป็นการ downlink ข้อมูลที่เราเก็บภาพในช่วงเช้าเนี่ยส่งลงสู่ระบบภาคพื้นดินนะครับ โดยปกติแล้วนะครับวงโคจรดาวเทียมที่เรารู้จักกันเป็นส่วนมากนะครับจะแบ่งออกเป็น 3 วงโคจรนะครับวงโคจรแรกก็คือ Low Earth Orbit เนี่ยวงโคจรความสูงต่ำนะครับส่วนของ THEOS-2 เนี่ยครับเราอยู่ในวงโคจรระดับนั้นนะครับส่วนใหญ่จะใช้ในภารกิจในการถ่ายภาพในการสำรวจทรัพยากรธรรมชาตินะครับแต่หลังๆเริ่มมีการใช้ในภารกิจในการสื่อสารนะครับอย่าง SpaceX หรือ OneWeb นะครับ
So that's confirmation of payload deployment. You saw the mechanism separating away, and now the Starlink satellites starting to make their way away.
วงโคจรถัดมานะครับเป็นวงโคจร ความสูงปานกลางนะครับหรือ Medium Earth Orbit นะครับส่วนใหญ่ใช้ในภารกิจในการติดตามนะครับหรือพวกระบบ Navigation System นะครับระบบนำร่องนะครับอย่างที่เรารู้จักกันอย่างว่าจะเป็น GPS GLONASS หรือค่ายอื่นๆนะครับแล้วก็วงโคจรที่เราก็จะคุ้นเคยอย่างวงโคจรดาวเทียมค้างฟ้านะครับหรือวงโคจร Geostationary Orbit นะครับส่วนใหญ่จะใช้ในภารกิจในการสื่อสารนะครับที่วงโคจรเหล่านี้นะที่เขาอยู่ค้างฟ้าเพราะว่าเขาหมุนด้วยความเร็วเท่ากับโลกนะครับทำให้เขาอยู่ในจุดตำแหน่งนั้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ความสำคัญของวงโคจรเนี่ยจะสัมพันธ์ต่อการเก็บข้อมูลภาพเพราะว่าเราเป็นดาวเทียมถ่ายภาพดาวเทียมของเราเนี่ยทาง THEOS-2 เนี่ยจะโคจรจากขั้วโลกเหนือลงขั้วโลกใต้ดาวโลกเราเนี่ยจะหมุนจากซ้ายไปขวาเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวเทียมของเราเนี่ยจะผ่านประเทศที่แถบเส้นศูนย์สูตรหรืออย่างประเทศไทยเนี่ยประมาณ4ครั้งต่อวันก็คือ2ครั้งในช่วงเช้าแล้วก็2ครั้งในช่วงค่ำนะครับดาวเทียมประเภทนี้เนี่ยจะถ่ายภาพได้เฉพาะช่วงเช้านะครับโดยประมาณช่วง 10 โมง 11 โมงเนี่ยแสงมุมตกกระทบของแสงกับพื้นผิวโลกเนี่ยจะเป็นมุมที่ดีและเหมาะสมในการที่เก็บภาพนะครับทำให้ความสูงและตำแหน่งของวงโคจรในระดับนี้เนี่ยเหมาะสมกับการถ่ายภาพมากที่สุดแล้วก็พอผ่านช่วงกลางคืนเนี่ยดาวเทียม THEOS-2 เนี่ยก็จะเป็นการ downlink ข้อมูลที่เราเก็บภาพในช่วงเช้าเนี่ยส่งลงสู่ระบบภาคพื้นดินนะครับแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ต่อไปครับ
The sun might pop into frame there. And that's to help those.